แม่งไปดูสตรีมเมอร์คนหนึ่งเล่นมา game รัสอะแม่งขับเฮลิคอปเตอร์โคตรเหี้ยขับเฮลิคอปเตอร์โคตรเหี้ย
ใครวะ
พี่ไปดูแล้วแบบ โหอนาคตแม่งไม่มีเลยว่ะคือเขามีความพยายามแล้วเว้ยเขามีความพยายามที่จะ
มี มีเหรอ ญี่ปุ่นหรือว่าไทยอ่ะ
จำชื่อไม่ได้ว่ะ เออจำไม่ได้เหมือนกันแต่แบบ
เอาคลิปเอาคลิปมาให้ดูหน่อยดิคนไหนอ่ะ
เออเออเดี๋ยวเอาให้ดูคือแม่งแบบสภาพเหี้ยมากสภาพเหี้ยมากไม่ไหวแล้วก็มีความไปให้คนอื่นสอนนะว่าเฮลิคอปเตอร์ขับยังไงอะ
อืม อืมอืม
สภาพนั้นได้ไหม เอ้าใครครับกระเป๋าให้เราวะ
มีเหรอฝั่งญี่ปุ่นปะ ฮอลโลหรือว่านิเจีย
เออญี่ปุ่นแหละ
มันมีคนมันมีเซิร์ฟไหนอ่ะที่พี่ไปดูอ่ะ พี่ไปดูใครเล่นวะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นคลิปตัดไงเป็นคลิปตัดไง ไม่รู้เขาเป็นคนชาติอะไรไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่ชัด
คลิปตัดคลิปตัดซับอะไร
เหมือนอมข้าวไปด้วยอะ
คลิปตัดซับอะไร
ซับอะไรวะ ซับไทยมั้งเดาพี่จำไม่ค่อยได้ว่ะแต่ว่าไอ้สตรีมเมอร์แม่งพูดไม่รู้เรื่องจริงพูดเหมือนอมข้าวไปด้วยอะมันฟังไม่ค่อยออก
หรอใครวะเอามันบอกว่าเอาลิงก์มา
เออ ชัวร์ชัวร์
หนูจะไปดู
<laughs> เอาลิง <laughs>
ใครวะ
We are fuck you. We are fuck you. 嘟嘟哒嘟哒哒哒哒哒嘟嘟哒哒哒哒哒哒哒。